สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆมือใหม่ หรือเพื่อนๆพ่อบ้านแม่บ้านท่านใดที่กำลังมองหาไม้สำหรับเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วสงสัยว่า ไม้แผ่นนี้คือไม้อะไรหรือว่าไม้ต่างๆที่ มีลายลวดลายประมาณแบบนี้นะครับ ที่เขาเอาไว้ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ตามห้าง ตามร้านต่างๆที่ทำกันเยอะๆนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ไม้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าไม้ยางพาราอัดประสานนะครับ หรือว่าไม้ยางพาราประสานนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้าง ผมได้เขียนแล้วก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ผมก็มีไม้อยู่สองแบบที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ โดยไม้ยางพาราประสานตัวนี้นะครับ เขาจะมีขนาดอยู่ที่ สี่คูณแปดฟุต หรือว่าขนาดกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนติเมตร ยาว สองร้อยสี่สิบสี่เซนติเมตร ขนาดเท่าแผ่นไม้อัดนะครับ สี่คูณแปดฟุตเนี่ย ทำไมมันไม่ และเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันไม่ ทำมา หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบ เหตุผลเพราะว่าเวลาเราเอาไปตัดใช้งานใช่ไหมครับ เราจะต้องตัดเผื่อตัดเศษต่างๆ แล้วมันจะ ย่นเข้ามากับฟันของใบเลื่อยนะครับ ยิ่งฟันใบเลื่อยหนาเท่าไหร่ มันก็จะกินมาเรื่อยๆ เขาก็เลยเผื่อเศษ ออกมาทุกด้านนะครับ เพื่อที่จะให้เวลาเราตัดเนี่ย เราจะได้ใช้งานแบบแผ่นเต็มๆนะครับเพื่อนๆ และเกรดของไม้ยางพาราประสานนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เกรดที่สวยที่สุดก็คือเกรด เอ เอ นะครับ ก็คือเกรดสวยทั้งสองด้าน เกรด เอส ซี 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 บี ซี เอ ซี เอ บี มันเป็นอย่างไร มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู สมมุติว่าถ้าเกรด เอ ซี ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้าน หน้าแผ่นหนึ่งนะครับ สวย ส่วนด้านหลังอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีตาไม้ ไส้ไม้ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเกรด C นะครับ แต่บางอันเกรด C เกรด ซี ซี หน้าก็สวยทั้งสองหน้า บางทีเจอโรงงานดีๆที่เขาเลือกคัดเกรดไม้ดีๆนะครับ เกรด ซี ซี เนี่ยบางทีมีตาไม้แต่หน้าไม้เนี่ยสวยมากๆ ตาไม้ไม่มีรอยดำไม่มีรอยด่าง แบบนี้ให้เห็นเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเกรด เอส ซี เกรดต่ำที่สุดเลยนะครับ แบบนี้ มันจะมีตาไม้ไส้ไม้ แล้วก็ ตาไม้ดำๆไส้ไม้ดำๆเนี่ยที่ไม่สวยงามประมาณนี้นะครับ เต็มทั้งแผ่น แบบนี้เลย ราคาก็จะถูกลง และความหนามีให้เลือกขนาดเท่าไหร่บ้าง ขนาดความหนาจะมีอยู่ที่ตั้งแต่ แปด มิล จนถึง สามสิบ มิลลิเมตรเลยนะครับ มันก็จะไล่ห่างกันประมาณ สอง มิล สาม มิล สี่ มิล ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ใช้งานกันบ่อยๆก็จะมีอยู่ประมาณ สิบหก มิล สิบแปด มิล ยี่สิบ มิล นะครับ ที่ผมได้ใช้บ่อยๆ มีขายที่ไหนบ้าง ถ้าขายตามห้างวัสดุก่อสร้างเช่น ไทยวัสดุ ดูโฮม โฮมฮับ โกลบอลเฮาส์ เขาก็จะมีตั้งแต่ขนาด สิบห้า มิลลิเมตรจนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆ แต่ที่เห็นบ่อยที่สุดก็จะมี สิบหก มิลลิเมตรที่เขาจะสต็อกสินค้าไว้เยอะมากๆ เพราะว่า เป็นขนาดที่มีความหนาพอสมควร ไม่หนาเกินไป ไม่บางเกินไป และคนใช้เยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการที่มีความหนา แปด มิล สิบ มิล สิบสอง มิล สิบสี่ มิล อันนี้จะหายากหน่อย เราต้องหาตาม ร้านที่ขายใน Facebook หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยู่ แถวไหนนะครับ มีร้านที่จำหน่ายไม้แบบนี้นะครับ ขนาดเล็กๆ ขนาดบางประมาณนี้ก็แนะนำเพื่อนๆไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ส่วนผม จะสั่งมาจากสองร้านนะครับ ที่สั่งอยู่ประจำก็คือ ร้านร่วมสุขค้าไม้บางโพนะครับ แต่ผมสั่งผ่าน Facebook ผมอยู่ขอนแก่น เขาก็ทำการตัดแล้วก็ส่งมาให้ผมได้ด้วยนะครับ หรือว่าสั่งเป็นแผ่นเต็มๆ ก็ส่งให้ได้เช่นเดียวกัน และอีกร้านหนึ่งก็คือบริษัท Interwood Timber นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ทั้งสองร้านนี้ไว้ให้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ไม้ยางพาราประสานแบบนี้นะครับ เหมาะกับงานอะไรมากที่สุดนะครับ ส่วนมาก ก็เอาไปทำได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าท็อปโต๊ะ ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำโต๊ะตู้ เตียง เก้าอี้ ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆหรือแล้วแต่ช่างที่คิดได้นะครับ สามารถทำได้หมดเลย อย่างเช่นผมก็เอาเอาไปทำพวกชั้นลอย ทำตู้ ทำชิ้นงานต่างๆ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูชิ้นงานของผมก่อนนะครับ อ่า อันนี้เป็นขนาด อันนี้คือขนาดความหนา สามสิบมิลลิเมตร ผมก็จะทำเป็นชั้นลอยนะเพื่อนๆเนี่ย เป็นชั้นลอยติดผนังความยาว สามสิบ เซน หรือว่าถ้าเพื่อนๆทำแบบยาวกว่านี้ก็ได้ แต่เวลาทาสีออกมาแล้วนะครับ จากไม้ที่มันออกขาวๆนวลๆแบบนี้นะครับ เราก็จะได้โทนที่มันเข้มขึ้น เพราะว่าสีเคลือบแลกเกอร์เงายูริเทนเนี่ยมันก็จะดึง เฉดสีของไม้นะครับ ให้มัน ขึ้นมานะครับ มันจะได้สีออกอมเหลืองประมาณนี้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดแบบ อยากได้ให้สีขาวนวลๆ ก็ต้องใช้สีสูตรน้ำนะครับ มันจะ ไม่เปลี่ยนสีของเนื้อไม้มากนะครับ และไม้ประสาน ต่างๆ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ต่อแผ่นนะครับ อันนี้บอกคร่าวๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละร้าน แต่ละที่จะขายราคาต่างกันนะครับ แปดถึงยี่สิบ มิลเนี่ย ราคาคร่าวๆจะอยู่ที่ เก้าร้อยถึงสองพัน บาท แล้วแต่เกรดนะครับ ขนาด ยี่สิบถึงสามสิบ มิล ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง สามพัน ขึ้นไปนะครับ แล้วแต่เกรดแล้วแต่ความหนา อันนี้ก็ต้องไปเลือกดูแต่ละร้านอีกทีนะครับ การต่อไม้ มันเป็นอย่างไรสำหรับไม้พาราไม้ยางพาราประสานนะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบหลักๆในการต่อไม้นะครับ แบบแรกคือการต่อแบบฟันปลาหรือว่า finger joint แบบที่สองคือการต่อแบบลายเส้นตรงหรือว่าต่อตรงนะครับ แบบ butt joint และผมก็ได้เตรียมสองแบบมาให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบแรกคือแบบต่อฟันปลา คือแบบนี้นะเพื่อนๆ และการต่อไม้เขาต่อยังไงนะโอเค เราดูตรงนี้นะครับ จะเป็นต่อแบบฟันปลาโดยการใช้เครื่องบากที่ หัวไม้ แล้วก็นำไม้ทั้งสองชิ้น มายึดติดเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็อัดให้แน่นนะครับ แต่ก่อนการอัดการประกอบนะครับ เขาจะทากาวที่หัว มุมตรงนี้ทุกครั้ง แล้วก็บีบอัดเข้าไปนะครับ และการต่อด้านข้างที่ให้มันเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ เขาต่อชนธรรมดา โดยการอัดกาว แล้วก็บีบอัดเข้าเครื่อง ก็แข็งแรงนะครับเพื่อนๆ ต่อไปแบบที่สอง คือการต่อแบบต่อตรงแบบบัตจอยนะครับ มันเป็นอย่างไร มันเป็นประมาณนี้นะครับ เขาก็จะบากด้านนี้ ทั้งสองด้านนะครับ ให้เป็นร่องรอยแบบนี้ แล้วก็นำมาเสียบ เข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ ด้านบน ก็จะสวยกว่า เป็นรอยต่อตรงไม่มีรอยฟันปลา ถ้าเทียบระหว่างสองแบบ แบบต่อฟันปลา กับแบบต่อตรง ด้วยการต่อแบบบัตจอยแบบนี้ แบบไหนแข็งแรงกว่ากัน ผมว่า แบบต่อตรง จะรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็ยึดเกาะแน่นมากกว่า ในการใช้งานนะครับ แต่จริงๆแบบฟันปลาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะใช้แบบฟันปลากันซะส่วนใหญ่ ผมก็ใช้แบบต่อฟันปลาแบบนี้บ่อยที่สุดนะครับเพื่อนๆ ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนการอัดต่อมาให้เป็นแผ่นใหญ่ๆ เขาก็ทากาวด้านข้าง แล้วก็อัดเข้าด้วยกัน มันก็แน่นแข็งแรงนะครับ ไม่เคยมีแตก ไม่เคยมี พังเสียหายนะครับ สำหรับชิ้นงานที่ผมได้ทำ แต่ทีนี้มันจะมี ข้อเสียอยู่ว่า แต่ละโรงงานแต่ละบริษัทที่เขาผลิตนะครับ กาวแต่ละแบบเนี่ยที่เขามาใช้อัดในการทำไม้ยางพาราประสานหรือไม้อัดประสานต่างๆนะครับ มันก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันไป บางบริษัทอัดมาไม่ดี กาวไม่ดีนะครับทำให้ เวลาเราใช้งานหรือว่าเรามาตัดไปแล้วนะครับ ไม้มันก็แยกออกจากกันได้ อันนั้นคือกระบวนการผลิตที่อาจจะไม่ได้คุณภาพหรือว่าสเปค ไม่ผ่านหรือว่ากาวไม่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้ว ที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปส่วนน้อยครับที่จะเจอแบบนั้น ก็จะเจอแบบดีๆแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือ การต่อไม้แบบต่างๆนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแผ่นใหญ่ๆทั้งสองแบบนะครับ ที่ผมเตรียมเอาไว้ให้เพื่อนๆได้ชม ตัวนี้เป็นแบบต่อฟันปลา เห็นไหมครับเพื่อนๆก็ เรียบสวยงาม เกรดสวยเนี่ยจะทำชิ้นงานได้สวยแล้วก็ ดีนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราคาแบบต่อฟันปลาจะราคาถูกกว่า ถ้าแบบต่อแบบบัตจอย มันจะต่อได้สวยแล้วก็ รอยต่อเนี่ยจะเป็นแบบต่อตรงรอยสวย ราคาจะสูงกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไร จริงๆแล้วแผ่นไม้ยางพาราประสานตัวนี้ ก็สวยทั้งสองแบบนะครับเพื่อนๆ แต่ทีนี้จะอยู่ที่เกรดที่เพื่อนๆเลือกใช้งานแล้วก็ความหนานะครับ ยิ่งความหนา ไม่มาก ความบางๆเนี่ย มันจะเกิดการโก่งได้เยอะมากกว่านะครับ แล้วก็การทำชิ้นงานเนี่ย เราอาจจะต้องดามหรือว่า ต่อไปมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ที่ต่อแผ่นไม้นะครับ ที่เราเห็น การต่อแบบฟันปลาส่วนมากตรงนี้ก็จะเห็นเป็นรอยแบบต่อตรงนะครับ ประมาณนี้นี่รอยต่ออัดกาวของเขานะครับ มันก็จะเรียบตรง แต่ถ้าเป็นแบบต่อแบบบัตจอย ด้านบนจะเรียบ เป็นรอยต่อตรง แต่ด้านข้าง จะเห็น รอยฟันปลาที่เขาทำร่องในการ ต่อไม้อัดไม้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มาฝากเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ท่านใดที่กำลังมองหา ไม้ยางพาราประสานเอาไว้ใช้งาน ไม่เพียงแต่มีไม้ยางพาราประสานเท่านั้นนะครับ บางร้านมีไม้สนประสาน ไม้สักประสาน ไม้ต่างๆที่เขาหามาได้ แล้วก็อัดประสานรวมกันนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับเพื่อนๆ ก็ลองดูแต่ละร้านอาจจะมีไม้ไม่เหมือนกัน แต่ส่วนมากที่เห็นกันบ่อยๆที่ เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ทำชิ้นงานต่างๆเนี่ยก็จะใช้พวกไม้ยางพาราประสานกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มาฝากเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เอาไปใช้งานเอาไปเลือกซื้อเผื่อไปซื้อแล้วบอกพนักงาน ก็ดูตามเกรดต่างๆ แบบนี้ที่ผมได้แนะนำเพื่อนๆไปนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมาแนะนำเพื่อนๆหรือมาให้ความรู้เพื่อนๆก็ติดตามชมกันไปได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ